คนเกิดวันพฤหัสบดี ปัญญาและความสำเร็จ สำหรับผู้ที่ถือกำเนิดในวันพฤหัสบดี ซึ่งอยู่ภายใต้อิทธิพลของดาวพฤหัสบดี ดาวแห่งความรู้ปัญญาและความเจริญรุ่งเรือง การบูชาเทพเจ้าฮินดูบางองค์จะช่วยเสริมสร้างบารมี และนำพาความสำเร็จมาสู่ชีวิตได้อย่างน่าอัศจรรย์ พระพฤหัสบดีหรือที่รู้จักกันในนาม พระพฤหัส คือเทพเจ้าประจำดาวพฤหัสบดีโดยตรง ท่านเป็นมหาเทพแห่งความรู้ปัญญา ความยุติธรรม และเป็นครูของเหล่าทวยเทพ การบูชาพระพฤหัสบดีจะช่วยให้ผู้เกิดวันพฤหัสบดี มีสติปัญญาเฉลียวฉลาด พัฒนาความสามารถในการเรียนรู้ การตัดสินใจ และการแก้ไขปัญหาต่างๆ ได้อย่างยอดเยี่ยม เหมาะอย่างยิ่งสำหรับนักเรียนนักศึกษา ครูอาจารย์ หรือผู้ที่ทำงานในสายวิชาการและวิชาชีพที่ต้องใช้ความรู้ความสามารถสูง นอกเหนือจากพระพฤหัสบดีแล้ว ยังมีเทพฮินดูองค์อื่น ๆ ที่สัมพันธ์กับคุณลักษณะของดาวพฤหัสบดี และเป็นที่นิยมในการขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคล พระพรหม พระผู้สร้างและผู้ทรงปัญญาอันสูงสุดในตรีมูรติสามมหาเทพ การขอพรจากพระพรหมจะช่วยเสริมสร้างความคิดสร้างสรรค์ ความรู้แจ้งและความสำเร็จในทุกๆด้าน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการศึกษา การวิจัย